ขอเชิญคณะนางรำขึ้นด้านบนเวทีนะคะมาเปิดงานด้านบนเวทีด่วนเลยนะคะด่วนเลยนะคะ ใช่ค่ะ นางรำพร้อมหรือยังคะ นางรำคะ เชิญนะคะ
น้องเราไปดูเดินไปหาน้อง
ขอเชิญนางรำนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการไหว้โค ต้องมีการรำลึก การยกโค